สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำห่อหมกเขียวหวานกันค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูบดนะคะหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นเนื้ออย่างอื่นก็ได้ค่ะสองร้อยกรัมค่ะ ผักกาดนะคะนำไปลวกก่อนนะคะหรือจะเป็นผักกะหล่ำก็ได้นะคะอันนี้ตามชอบเลยค่ะ พริกแกงเขียวหวานเราใช้สองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กะทินะคะวันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องค่ะหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ พริกจินดาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ใบโหระพาค่ะ ส่วนใบตองคะที่เราจะนำมาทำกระทงวันนี้นะคะเราก็ตัดเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะคะใช้ถ้วยนะคะทาบนะคะแล้วก็ตัดเป็นแผ่นกลมค่ะใช้ฝั่งนวลนะคะประกบกันค่ะ อันนี้ด้านแนวนอนนะคะแล้วก็แนวตั้งค่ะแล้วก็พับนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ น้ำตาลค่ะเทลงไปเลยค่ะ ก็ กดนะคะให้น้ำตาลละลายดีเลยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ก็ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปค่ะ ตามด้วยกะทิค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆสามารถชิมรสชาติตามต้องการได้เลยนะคะ พอเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเทรวมกับหมูสับที่เราเตรียมไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปค่ะ กระทงที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ ใบโหระพาค่ะ หมูที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ เราก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะ กระทงที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ เตรียมกระทงค่ะ แล้วก็ผักที่เราลวกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบโหระพานะคะ ทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ ตามด้วยพริกที่เราหั่นไว้ค่ะ เสร็จแล้วเตรียมไปนึ่งได้เลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนำห่อหมกไปนึ่งค่ะ นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ห่อหมกที่เรานำมานึ่งนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ เราก็มาทำส่วนของกะทินะคะ ที่จะนำไปราดห่อหมกค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมกับน้ำค่ะ ให้ข้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ ราดกะทิลงไปค่ะ ห่อหมกเขียวหวานของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ